ฮัลโหล สวัสดีทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Khouanxai Channel มื้อนี้เฮาก็มาอยู่แคมป์ท่าน้ำก็คือสิมาขวัดขี้กระเดือน ไปใส่เบ็ดกบนั่นเองตามคำขอนะ <laughs> หลายคนก็ว่าสาวขวัญมาใส่เบ็ดกบอยู่บ้านให้เบิ่งแหน่มาแล้วมื้อนี้นะคะ อยู่แคมป์ท่าทีมงานเฮาก็จกเอาขี้กระเดือนเนี่ยเดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งเพิ่นจกขี้กระเดือน หลังจากได้ขี้กระเดือนแล้วเฮาก็สิไปหาเลาะใส่อยู่แถวทุ่งนาแถวไกลๆนี่แหละแถวตีนบ้านบ่ไปไกลหากินไกลๆวะ <laughs> โอ้ยมันเป็นตะม่วนเถอะวะโอ้ยขี้กระเดือนก็หลายขนาดจะเบิ่งนะโอ้โหเป็นตาแซ่บขนาดนั้นล่ะเนาะ <laughs> เฮ้ยทีมงานสาวหน่อยพุ่นพุ่นนะโอ้ยเนาะขึ้นมาไวๆมาขวดขี้กระเดือนน้ำเขานี่
ตาหัวน่ะเฮ็ดให้มันหัวน่ะ
เป็นตาแซ่บขนาดไว้เฮ้ยอาหารกบ <laughs>
กบมันคือบ่มาขวดกินวะ
เออข้อยก็ว่าอยู่เนาะ <laughs> มันน่าสิมาขวดกินเองเนาะล่ะเนาะ
แม่น
โอ้ยขี้หลายหลายกบนี่แสดงว่าตัวนี้เป็นถาดกบนี่นี่ต้องหาเหยื่อไปให้มันกินเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
นี่เป็นลูกน้องกบละตัว
กบมันอยู่ทุ่งขามันยังบ่ขวดกิน
อืมก็ว่าอยู่แสดงว่าเฮานี่ก็กินขี้กระเดือนคือกันแม่นบ่ล่ะ เอ้าก็กบกินขี้กระเดือนแล้วเฮาก็กินกบโตแม่นบ่
บ่บ่นะใส่ขี้มันออกเฮาก็บ่ได้กิน
อ้าว แม่นบ่
อืมไผบอกว่าบ่ขี้กระเดือนตายอึดวะ
เนาะ
ไผบอกอึด
หลายมหาหลายโอ้ยสะอ่อนนี่แหละสมนาผู้ที่สิไปล่ากบในมื้อนี้น้องไม้แล้วก็น้องฮัทแล้วก็ซีอ้อยนะคะข้าพเจ้า <laughs> หลังจากที่อ้ายเพิ่นเติบโตเป็นผู้ว่าแว้งแล้วน้องเพิ่นก็มาสืบต่อ <laughs> อ้ายเพิ่นก็คือคมสันนั่นเองไปแล้วคมสันใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้วก็พุ่นละไปหาผู้สาวพุ่นละ
หันมาพี่ อยากไปไหมฮะ
ยังไงไม่ห่าง
ผู้หนึ่งเลยน่ะ
เอามันสิสบายเนาะ
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเลย
มันก็ได้ลูกพร้อม
ผู้หนึ่งเลยผู้หนึ่งเลยอันนั้นเลยน่ะ
พร้อมใช้งานเลย
หนึ่งเขาบ่เป็นทอดไข่บ่เป็นล้างถ้วยบ่เป็นซักเครื่องบ่เป็นหมูน้อย
โอ้มันเป็นจั่งซั้นถ้าคมสันจ้ะ
ทางนี้สิเอาไปหาข้าวสหัส
เห็นบ่ จะมาจากไหนไม่ห่างวัดที่นี่
กระเรือน
บรรยากาศท่าน้ำเซ ก็สิประมาณนี้เพราะว่าน้ำเซมันบก ฝนบ่ค่อยตกละช่วงนี้ ใกล้สิเบิดฝนแล้วล่ะ
ตาย แต่ขี้เกียจบ่อ่อนนั้นนอนเต็มมันนะ
เออแม่นคั่ว
โอ้โหได้ ตั้งห้าปีนตัวก็มี
ขี้กระเดือนท่าน้ำ
เอานี่อุ้ย
ไปแล้วเด้อพ่อแล้วเด้อ ขี้กระเดือนมักได้หลายหนึ่ง
น้ำบดินหรอกไป
อย่าสิมามาเด่นน้ำได้ ไปใส่เบ็ดอยู่หัวหน้า มันสิคำ
ที่ออยน้ำ
ไปไปสิออย เมื่อ โอ้ย
มันมันเมื่อเขาตรงเพศกันนั้น
จะมันสาดแดด เดี๋ยวสิให้ทีมงานหน่อยเฮา พามาลากกบจ้าตอนนี้ก็พากันออกทงหน้าแต่ว่าทงหน้าก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านนั่นแหละทงหน้าแคมบ้าน ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวลองมันก่อน คันมันบ่ได้ กะสิพาไปใส่พูนอยู่หัวหน้าบัดทีนี้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เอาใกล้ๆบ้านก่อน
ให้ปลวกออก
แม่นบ่ว่า
ก็เฮ็ดไปจังหวะ กระดินเฮ็ดค่ะ
ไปว่าไปหา
อื่นติ
อื่นเนาะ
เด้
ไปแต่เช้าบ่ <laughs> ถือข้าวถือน้ำไปกิน
เจ้าว่าใส่บ่อนงามนี่นะ
นี่ทีมงานเฮา <laughs> พร้อมลากกบ
เจ้าอ้วนน่ะเป็นหน้าบ่ดีบ่นำเขา
เอา จัดการมึง น้องไม้นี่มานอยู่ดอกน้องไม้นี่ ใส่ยำไรเพิ่นกะมานดิ
อืม เป็นว่ากูยังยังสิบ่ อะ เอามาเดือนบ่เกี่ยวนะบ่ไม่ โดนที่ไป ทำไมอยู่นั่นนี่ โดนไป
นี่วิธีการเอาเหยื่อให้กบกิน ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนี่ <laughs> มันสิเป็นตาไดอยู่บ่ฮัดเอ้ย <laughs> ว้าย เอาแพ่ว่ากับแม่ <laughs> เอาใส่ใส่ทั้งลูกทั้งเต่า ไปไปหาหล่อใส่ โอ้ยจะมาใส่ไก่กันให้ลูก ตัวนี้มันมีหูมัน <laughs> เอา มันสิเป็นตะมานอยู่บ่น้องฮัดนี่เว้ย <laughs> ยิ้มเปื่อยๆอยู่เว้ย โอ้ยอีหยังอ่อย อู้ยหมอนี่ มันเหลือก็ลูกเพิ่นก็มารอใส่เบ็ดกบคือกัน
ไม่ไม่ปุ๊บ บูหา เอา ไปซื้อปูขี้เดือน มาเลย ไปบริตายเลยน้อย
บ่ใส่ดอกลูกมันบ่ไหลดอกเดี๋ยวมื้อหน้าจังมาใส่
มามา
ไปใส่เบ็ดกบให้มันแล้ว
ไปจีจ้ะ
เบ็ดก็บ่หลายหรอก ประมาณสามสิบกว่าหลังนี่แหละ มันสิเป็นตะมานอยู่บ่ออยมันก็ใส่ติดถนนเอาแถวว่า ฮะ
ไอ้หน้าเขาก็เตะถึงบ่ได้เลย
เออแม่นคู่อ่ะ เว้ย เบิ่งสภาพแล้วเป็นตานะสิออยนี่โอ้ย
บัวตอด เอามา หมดแล้ว
ว้าวนี่เด้ไม้ห้อยตีนกบ เฉพาะว่าจะใส่หม่องนี้
ว่าน้องเขาบ่ได้เห็นเลย
แม่นบ่
เหรอ
เออคือสิแม่นห้อยตีนกระปูแล้วมั้ง <laughs> บ่แม่นห้อยตีนกบหรอกอ่ะ นี่กูสิได้กินน้ำผู้นี้เด้อ ของไม้นี่เด้อ มายามใดก็มีแต่เพิ่นนี่ล่ะหากบหาเขียดสู่กิน
เฮ้ยปูขี้กระเรือนเลย
เออ
โอ้ย
บอกแล้วงานนี้บ่ต้องฮอดมือเฮาหรอก เพราะว่าทีมงานเฮาจัดการให้เรียบร้อย เพียงแต่พามาเบิ่งซื่อๆ แต่ก่อนใส่อยู่เดี๋ยวนี้เซาแล้ววางมือแล้ว <laughs> พามาย่างเลาะซื่อๆย่างเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพื่อ เอฟ ซี เก่าๆคิดฮอดบรรยากาศนะคะ เอาแล้วก็เป็นตาคิดฮอดไอ้ซุมเด็กน้อย ช่วงสี่ห้าปีก่อนเนาะ ที่ถ่าย คลิปวิดีโอนำกันน่ะนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ใหญ่เบิดแล้วแหละสิบสี่สิบห้าเบิดละ มันก็บ่ค่อยสิอยากไปไสมาไสแล้วล่ะ เด็กน้อยเดี๋ยวนี้มันก็มีโลกส่วนตัวสูงเด้อายุประมาณสิบสี่สิบห้าเขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากสุงสิงกับไผแล้วส่วนหลายก็อยู่แต่กับหมู่กับคู่เขาเจ้านั่นล่ะ สะออนเข่าคือมันงามเถอะว่า มันกำลังสีทองท่วงไงนี่นะ เขากำลังถือผ้าอยู่ ว้าย บรรยากาศแดดฮ้อนฮ้อนแดด ไปก่อน เบ็ดกับบ่หลายหรอกประมาณสามสิบกว่าหลัง บ่ฮู้ว่ามันสิ ได้กบจักโต แต่ก่อนน่ะมันหล่อใส่แถวนี้ก็บ่อึดหรอกกบ ช่วงสี่ห้าปีหลัง แต่ว่าช่วงนี้ก็มีคือเก่านั่นล่ะ เห็นเขาเจ้าไปใส่มาขายอยู่เขาเจ้าก็ยังได้เนาะ ก็สิประมาณได้โตสองโต <laughs> นี่ล่ะพอได้ป่นได้แจ่วนะ ตามสไตล์การอยู่แถว บ้านนอกบ้านนาก็ส่ำนั่นแหละ ในเอียงตัวหนึ่งสองโตเขาเจ้าก็ป่นแจ่วเท่านั้นแหละ โอ้ย ใหญ่เป็นสาวหมดละ เนี่ย <laughs> โอ้ยอายกล้องขนาดเลย <laughs> ผู้สาวหน่อย
พักแง่ว่ะ
เออผักกะแยงก็หลายหลาย อันอยู่เชียงใหม่อะนะ
อืมคง
ทุ่งนาก็หลายเด้อล่ะแต่ว่าบ่มีผักขะแยงหาเถหาว่าแต่ว่ามันบ่เกิดอยู่แถว
อ้อบอกไปเถอะยัง
เอ่อเหนือบ่ด้วยหยังจั่งใดแถวใต้มีบ่เนาะ <laughs> แต่ว่าแถวเหนือนี่หาแล้วบ่มีเขาเจ้าก็บ่ได้กินนะแต่ว่าไอ้ผักหยังวะผักแวนผักแวนเขาเจ้ากินหลายหลาย เออแถวนั้นก็แปลกอย่างหนึ่งเขาเจ้าก็แกงหน่อไม้บ่ใส่ยะนาง <laughs> ส่วนหลายนั่นนะบ่เห็นเขาเจ้า เอายะนางมาขายเขาก็ ว่าบ่กินเพราะว่าเคยไปถามแล้ว เขาว่าแถวนี้บ่ค่อยกินยะนางปานใดว่ะ <laughs> อาจสิมีบางคนกินแต่บางคนบ่กินแต่ว่าส่วนหลายเขาจะบ่กินนะก็เลยบ่เห็นขายอยู่แถวตลาดอืม ประมาณนี้จ้า บอนมันสิมานกบใหญ่เนาะไหมเนาะ <laughs> ไม่นี่บ่พลาดดอก ได้มาโลดแหละกบเฒ่า <laughs> ยังจักหลังอะนะ
กูกูกูไป
บ่ได้นับ <laughs> ไปไปหลอกใส่มันเบิด
ไปกูสิไป
ปีกายเราออกมาใส่อยู่หน้าก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ
อืม
นี่ตกแง่บักใหญ่ บ่ไปอีกบ่ปีนี้ <laughs> ไปบ่ส่วนแม่โตไปนอนหน้า <laughs> ช่วงนี้อากาศมันก็ร้อนหลาย ไปอยู่นามันก็บ่ค่อยมีลมปานใด
มันแรงมันถือโลดนี่มันฮ้อน
เออ
มันอึดของกิน
เนาะแม่นครัว เราต้องเชื่อผู้เชี่ยวชาญนี่แหละ <laughs>
หนูมาเด้อ
มันก็ใส่ไก่กันเถอะล่ะ
บ่ไปใส่ผม
บ่เออเอาไปซะ ระวังมดเลยเด้อในต้นไม้นะ
เออ
คันจะบูไปเบื้องนั้นนะ มันเป็นตะไหลอยู่ว่าอ่อย มันก็มาใส่กลางน้องหน่อยเว้ยเฮ้ย
ป้าก็อยากได้กบก็อยากไล่
<laughs> บุญเหลือสู่ชีวิตขนาด <laughs> ทั้งสิเอากบหรือทั้งสิเอาปลา
มาสิ ไอ้เดี๋ยวมาใส่ถุงพักจะถึงแล้ว เดี๋ยวน้อยทำของก่อน
มา ขี่กระเดือนเลยก็เลยเอาไปให้น้องไม้อ่ะ ขี่กระเดือนมันบ่มีหลายเลยมันอ่ะ
ไม่ใช่จะมาเอาล่ะ
เอาหลายเติบบ่ <laughs> เจ้าคือบ่ย่างทั้งขั้นหน้าพุ่น มันสิย่างมาได้สมน
ไป ไปย่าง
เนี่ยอยู่กับย่างมา
มันจักแล้ว
<laughs> หมอนี่เฮาย่างใส่ตัวกับย่างหนีไปจะได้
ไป
เอ้าน้ำแถวนี้ยังมีหลายอยู่เลยหำ พูน
เออใส่บิ๊กกุ๊กก็ได้
น้องเบืองผมก็ยังมีน้ำอยู่
Come on come on น้อย
หืม
โอ้ยชีวิตได้เบิ่งเด้อ
เออเอา
มันทั่ว
แล้วแต่โตเสียยังกะยาว่าแต่ใส่เม็ดกบให้มันแล้ว
นอนเนาะ นี่แต่สี นี่เราบ่มึกว่าตัวนึง
ปลาหมึกพอตัวที่อยู่กลางหน้า <laughs> ใส่ปลาหมึกกับกุ้งซีออยวะ อืม <laughs> ใส่ ใส่อีหยังก็เป็นเอิ้นหาโลด <laughs> แต่ละคน
ที่
ใหญ่บ่หรือน้อย
ไอ้
ว้าว โธ่ บักอ้อย
ฮะ
ได้หมึกทาโกะ นั่น
อุ้ยกบกำลังกิน ใส่อีกแน่ขี้กระเลือนนะคือใส่ตัวเดียวไปใส่นะ
เอ้ย
ใส่เม็ดปลาไปนี่
เห็นความหนุ่มใหม่
ตะปูไง
กบก็เห็นกับว่าเป็นตะอยากฮะ
ปู
เออก็กระปูก็กระปู
ใส่ปลาไปเลย มึงหาขี้กระเลือนน่ะสิเสียบใส่อีกนี่
นี่กระปูบอกได้หลาย ลีพูดได้นี่นะ อู้ปีงบักห่านี่
นี่ฮะ
โอ้ย
ยังนะ วิ่ง
ไม่สลินปีงได้สิออย มากกันนี่ <laughs>
กินเร็วกินเร็วกินเร็ว
เอาทีมปีงอ่ะ
กินเร็วมาน่ะเนาะ
นี่ใส่มา โอ้ มันไปหลักปลาอยู่ในตอนเขามาใส่ได้บอกอันนี้
อืมบาย
<laughs> ใส่
ป้าให้
โอ้ย เวลาใส่เวทกบนี่ต้องใส่หมองที่มันมีน้ำจักหน้อยนึง ตามน้องไม่ว่าหรอกว่า <laughs> เฮาก็บ่รู้หรอก <laughs> เพราะว่ากบมันสิมาหากินแถวที่แบบว่ามันมีน้ำคอนหั้นนะ มาหากินปลากินขี้กระเดือน
ลึกเหี่ยวโอ้ย ใส่แค่ป้าแหละ
เมื่อแต่ว่าเวทโตแพ่ว่า
ยะโอ้เบ็ดสามสี่สิบ
คือกันนี่ก็เวทประมาณสามสิบปลายหลัง โอ้มันยางเป็นเลยเว้ย
นี่ปลา
<laughs> เฮ้ย
ปลาหำ
<laughs> ปลาหำเสียหำนะ <laughs> สู่ชีวิตขนาดเว้ยทั้งอุ่มทั้งใส่เวท
เลี้ยงกล้วยกับอู้เนาะเพน
โอ้ยหมอนี่ย่างเป็นก็บ่อยากย่างให้แต่แม่อุ้ม จะเบิ่งที่แม่จ้ะนะ สามสิบห้าโล
สิปิว
สิบ่รอดละหมอนี่โอ้ยหมอนี่ ไปเมื่อเห็นแม่เฒ่าจะมาจูงงัวจูงควายอยู่
พูนไม่ไม่ไม่พูน หาหาเจ๊ป้ามองก้นต่อยเขาค่ะ อยู่ใส่ปะ เอ้าเขาก็ใส่เลือด ไปเลือดใส่แต่มองข้าๆแต่ว่า
<laughs>
เอาเอาไปกับน้ำนะ
ถ้ายุ่งใส่เกือบโบกอยู่เว้ย
ไปเกือบก็น้องสูง
ให้หน่อยมันก็หากินเป็นเว้ยไผว่านี่เว้ยอุ้ยน้ำ
ได้
อือหือ นะ <laughs> หาก่อนลูก
ตายนะ
หาแม่มาเอาไหมมึงเลี้ยมาเอาไหมน้ำไหลไหลนี่อุ้ย
น้ำ น้ำขยงเออ
ระวังดิ น้ำหยุบหยอบโอ้โห อือหือ อ้าว <laughs> อุ้ย
ลงลงเนี่ย
อุ้ย
ลงน้ำ
เน้นความตัว
ไปใส่จะได้ไหม อ่านสิโหกน้อง
นี่น้องจังสิเนาะ
คุณ
มันต้องน้องในป่า <laughs> มันเหลือว่าน้องเป็นๆนี่มันก็บ่กินได้กบ
มา
มันต้องอยู่หมองหกๆ เอาใส่ใส่สิเบิดตัวละ
นี่มองออกบ่อนน้ำออกบ่อน
เฮ้ย
มัน เขาใส่เขาใส่อีกสัก
ตีนควบแขนคือนี่นะ
<laughs>
ได้แล้ว
ดินแข็งหรือจะบ่มีแห้งหรอไหม
ดินแข็ง
อ๋อโอเค <laughs> มีแห้งอยู่เนาะ
โอเคโอเค ฮันฮัน
น้ำออกก็ น้ำออกไปแล้วเดี๋ยวออกไป
นี่
ตัวอยากได้ตีน
น่าจะได้เกิดเด็ก
ผม
<laughs> ฮุบเอาดูนะไม่เอ่ย
เอาใส่
โอ้โห
เออน้ำมันสิกินของมึงมาแล้ว
<laughs> เรียบร้อยจ้าสำหรับการใส่เบ็ดกบของเฮาเดี๋ยวมื้อแลงจังสิมายามเพราะว่าท้ายมันมืดๆกบมันจังสิกินเบ็ดเด้ เดี๋ยวเขาเมื่อกินเขาอยู่ในบ้านก่อนแล้วจังสิพากันออกมา ผักกะแยงจะเป็นหลายสะออนแต่ผักกะแยงมาบ้านกันเลย เดี๋ยวมื้ออื่นคันบ่ ขี้ขลาดย่างสิย่างออกเมือหัวหน้า <laughs> ย่างออกเมือเถียงนาก็ใกล้เติบเลยหัวหน้าก็ได้ประมาณ สองสามหลักกิโลนี่ละ ประมาณนี้จ้าเอาโอเคเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันตอน มืดเดี๋ยวมายาม ยามเบ็ดกบนี่สิยามอยู่สองเทื่อก็คือ ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าประมาณนั้น เรียบร้อยเมื่อเฮา
เม็ดก็มีบ่ยัง
จักเหลวหมอย
บ่เนาะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกันเหลว มาโตใส่อยู่ไส